สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องท้องฟ้าเวลากลางวันค่ะ ครูผู้สอนนะคะ ครูภัทราวรรณมนทรัพย์นะคะ หรือครูแพรนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแพรก็จะพาหนูไปดูท้องฟ้านะคะ เวลากลางวันนะ ว่าท้องฟ้าเวลากลางวันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะพบเจอกับอะไรอยู่บนท้องฟ้านะคะ ตามครูแพรมาได้เลยค่ะ ท้องฟ้าเวลากลางวันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูท้องฟ้าเวลากลางวันนะคะ เรามารู้จักกับคำว่าท้องฟ้ากันก่อนนะคะ ท้องฟ้านะคะที่เรามองเห็นไปนะ จะมีลักษณะเป็นยังไงคะ เป็นครึ่งทรงกลมนะคะ จะมีลักษณะเป็นครึ่งทรงกลมครอบแผ่นดินเราไว้นะคะ บนท้องฟ้าเวลากลางวันนะคะ จะพบเจออยู่กับสิ่งหนึ่ง คืออะไรเอ่ย อ่า คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ดวงอาทิตย์ที่เรามองขึ้นไปนะคะ เราจะเจอดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างเจิดจ้านะคะ ทำให้ทำไมเรารู้สึกเป็นยังไงเอ่ย อ้าว ร้อนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่เราจะพบบนท้องฟ้าเวลากลางวันต่อมานะคะ ก็คือ เจ้าก้อนเมฆตัวน้อยนะคะ สีขาวๆนี่นะ อ่า นอกจากจะเจอดวงอาทิตย์แล้วยังเจอเจ้าก้อนเมฆนะคะ เวลากลางวันนะคะนักเรียน ท้องฟ้านะคะ จะได้รับแสงสว่างจากใคร อ่า จากดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้ท้องฟ้าเป็นไงคะ เวลากลางวันเรามองไป สว่างหรือมืดนะ อ่า สว่างค่ะ ที่สว่างได้เพราะดวงอาทิตย์นะคะ เอ๊ะ นักเรียนรู้หรือเปล่าคะ ว่าทำไมท้องฟ้าเวลากลางวันที่มีดวงอาทิตย์ ท้องฟ้าจึงสว่าง อืม รู้ไหมคะ ไม่รู้ใช่ไหม ดวงอาทิตย์นะคะ เป็นดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์คืออะไร คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ อ่ะ ดวงอาทิตย์นะคะ เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ มีแสงสว่างในตัวเอง จึงทำให้ทำไมมีพลังมหาศาลนะคะ สามารถส่องแสงให้พลังงานแสงสว่างได้นะคะ นอกจากจะให้พลังงานแสงสว่างแล้ว ยังให้พลังงานความร้อนนะคะ ส่องมายังโลกของเรานะ ทำให้เราทำไมรู้สึกร้อนนะคะ และแสงของดวงอาทิตย์นี่เองที่ส่องแสงสว่างนี้นะคะ ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้นะคะ ในช่วงเวลากลางวันนะคะ เราจะไม่สามารถมองเห็นดาวได้นะ รู้หรือเปล่า เพราะอะไรถึงเราไม่สามารถมองเห็นดาวในช่วงกลางวันได้ เพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์นะคะ เป็นยังไง สว่างกว่านะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ จึงทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยมีพลังงานในการส่องแสงสว่างเนาะมากเลย แต่ดาวเป็นไง ตัวนิดเดียวเอง ตัวเล็กๆนะคะ มีพลังงานก็จะต้องเป็นพลังงานแบบไหน อ่า ตัวนิดเดียวก็ต้องมีพลังงานแบบน้อยๆเนาะ ดังนั้นจะไปสู้ดวงอาทิตย์ได้ไหม ไม่ได้เนาะ แสงของดวงอาทิตย์จึงสว่างกว่า เลยกลบแสงของดาวตัวน้อยมิดเลยเนาะ ทำให้กลางวันเรามองไม่เห็นแสงของดาวนะคะ แต่เห็นความสว่าง เห็นแสงจากดวงอาทิตย์แทนนะคะ อ่า ก่อนจากกันนะคะ ครูแพรวมีการบ้านมาฝากนะ โดยการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้สมุดวิทยาศาสตร์ในการทำนะคะ อย่างแรกเลย เขียนวันที่ก่อนนะคะ แล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเขียนโจทย์ของครูแพรวนะคะ คือให้นักเรียนวาดรูปท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวัน พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่า อย่าลืมขีดกรอบด้วยนะ ขีดกรอบแล้ววาดรูปให้สวยงามนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ให้เนียนๆนะคะ ไม่ระบายสีออกนอกเส้นนะคะ จากนั้นอย่าลืมนะคะ ขีดเส้นใต้ปิดให้ครูแพรวด้วยนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ นึก รูปนะคะใน ช่วงเวลากลางวันไม่ออกเนาะ ให้นักเรียนนะคะ ลองสังเกตไปที่ท้องฟ้านะคะ มองไปที่ท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวันดูนะ นักเรียนพบเจอ อะไรบ้างนะคะ สภาพท้องฟ้าตอนกลางวันเป็นแบบไหนนะคะ ให้มองไปที่ท้องฟ้านะคะ แล้ว มองไปเสร็จแล้วกลับมาวาดรูปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็หมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ